ประสงค์การเรียนรู้ ยกตัวอย่างการนำธาตุไปใช้ประโยชน์ รวมทั้งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารกัมมันตรังสีไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ครูจะสอนเราในหัวข้อ สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ประโยชน์ของธาตุค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีการค้นพบและศึกษาสมบัติของธาตุมากขึ้นนะคะ จึงมีการนำธาตุไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากขึ้น ธาตุโลหะ สมบัติเด่นคือนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี ดังนั้นจึงนำมาใช้ประโยชน์ในการทำอุปกรณ์ไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่น ทองแดงใช้ทำสายไฟฟ้า สังกะสีใช้ทำขั้วไฟฟ้าของถ่านไฟฉาย ลิเธียมใช้ทำขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลิเธียม โซเดียมใช้ทำตัวกลางแลกเปลี่ยนความร้อน และหล่อเย็นในปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ธาตุกึ่งโลหะ สมบัติเด่นคือนำไฟฟ้าได้แต่ไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ซิลิคอนและเจอร์เมเนียม ใช้ทำสารกึ่งตัวนำสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ธาตุหมู่ สิบแปด หรือหมู่ แปด เอ สมบัติเด่นคือ เฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยา ยกตัวอย่างเช่น ฮีเลียมถูกบรรจุในบอลลูนและเรือเหาะแทนแก๊สไฮโดรเจน เนื่องจากว่าฮีเลียมไม่ติดไฟเหมือนแก๊สไฮโดรเจน อาร์กอนถูกบรรจุในหลอดไฟเพื่อทำให้ไส้หลอดใช้งานได้นานขึ้น เนื่องจากว่าอาร์กอนไม่ทำปฏิกิริยากับไส้หลอดในขณะร้อน และในปัจจุบันมีการนำโลหะมาผสมกันเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เหล็กผสมโครเมียมเพื่อป้องกันการเกิดสนิม เรามาทำโจทย์ปัญหากันค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์และหยุดคลิปนี้ไว้ และหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยกดกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อนี้ค่ะถามว่านักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดทองแดงจึงถูกนำมาใช้ในการทำลวดพันมอเตอร์ไฟฟ้า สิ่งแรกเลยค่ะ นักเรียนจะต้องรู้นะคะว่าทองแดงเป็นโลหะค่ะ ดังนั้นค่ะสมบัติของโลหะนะคะ ที่สามารถใช้ในการทำลวดพันมอเตอร์ไฟฟ้าได้ นั่นก็คือนำไฟฟ้าค่ะ โลหะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วว่าการนำธาตุไปใช้ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้าง ต่อไปครูจะมาสอนเราในหัวข้อ สองจุดเจ็ดจุดสอง ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นธาตุตะกั่วซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ เมื่อปนเปื้อนในน้ำอาจส่งผลกระทบต่อระบบเจริญพันธุ์ ระบบโลหิต และระบบประสาทของสัตว์ที่ใช้แหล่งน้ำนั้น และหากร่างกายมนุษย์ได้รับตะกั่วมากเกินไป ก็จะทำให้อ่อนเพลียปวดท้องท้องอืดเบื่ออาหารปวดกระดูกและข้อความดันโลหิตสูงโลหิตจาง ความจำเสื่อมภูมิต้านทานลดลง และยังขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ด้วย และยกตัวอย่างธาตุแคดเมียม ซึ่งใช้ในการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้า หากร่างกายมนุษย์นั้นได้รับปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้ไตทำงานผิดปกติ ความดันโลหิตสูง ปวดกระดูก สันหลังและกระดูกผุ และอาจจะเป็นโรคมะเร็งได้ สุดท้ายคือแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนั้นถูกนำมาบรรจุในลูกโป่งสวรรค์หรือเรือเหาะ และผลกระทบก็คือแก๊สไฮโดรเจนนี้สามารถติดไฟได้ง่าย จึงอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ เอาละค่ะ เราจะมาทำโจทย์ปัญหาในเนื้อหานี้กันนะคะ วิธีการทำโจทย์ปัญหาค่ะ คือให้นักเรียนหยุดคลิปนี้ไว้ และทำโจทย์ข้อนี้ให้เสร็จค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนค่อยกดคลิปนี้ เข้ามาดูเฉลยไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาในข้อนี้กันค่ะ ในโจทย์ข้อนี้ค่ะได้ถามว่าจงจับคู่ธาตุและผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นจากการนำธาตุนั้นมาใช้ประโยชน์นะคะ เราจะเริ่มจากธาตุตัวแรกค่ะ นั่นก็คือตะกั่วค่ะคำตอบก็คือขัดขวางการทำงานของเอนไซม์นะคะ และยังส่งผลกระทบต่อ การเจริญพันธุ์ของสัตว์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะแคดเมียม แคดเมียมตัวนี้ค่ะ เมื่อร่างกายได้รับมากเกินไปนะคะ ก็จะส่งผลต่อการทำงานของไตค่ะ และสุดท้ายค่ะคือแก๊สไฮโดรเจนค่ะ แก๊สไฮโดรเจนนี้นะคะ แน่นอนค่ะก็คือติดไฟได้ง่าย และสามารถเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ด้วยนะคะ ครูเชื่อว่าในข้อนี้นักเรียนจะจับคู่และทำโจทย์ในข้อนี้ถูกทุกคนค่ะ สรุปการนำธาตุไปใช้ประโยชน์ และผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต การนำธาตุไปใช้ประโยชน์นั้นต้องคำนึงถึงสมบัติของธาตุเพื่อให้เลือกใช้ธาตุได้อย่างเหมาะสม และต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม และแล้วนะคะเราก็ได้จบไปแล้วค่ะสำหรับในบทที่สองอะตอมและสมบัติธาตุครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ครูให้นั้นนำไปใช้ประโยชน์ และขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียน บ๊ายบายค่ะ